ผมติดตามการทำหน้าที่ของท่านประธานมาโดยตลอดนะครับ ผมติดใจคำหนึ่งครับที่ท่านประธานพูดบอกว่าเวลาผู้บริหาร หรือเวลาสมาชิกเนี่ยถ้าพูดกัน อย่าพูดกันเองให้พูดกับท่านประธานโดยตรงใช่ไหมครับ ก็นี่แหละครับผมตั้งใจจะมาพูดกับท่านประธานนะ วาเลนไทน์เนี่ย จะไม่มีความหมายเลยครับถ้าข้างกายไม่มีเธอ พอยเตอร์ พ่อผมพาไปที่ไหนครับพาไปใต้หนูครับท่านประธาน แต่เมื่อเป็นสอทอเนี่ย ไม่มีเวลาแหละครับไปใต้หนู วาเลนไทน์นี้นะครับไม่ได้ไปไปใต้หนูครับแต่ไปทำอะไรฮะ รับเรื่องร้องเรียนครับ ไปรับเรื่องร้องเรียนนะ ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านครับ ท่านจะเห็นว่าบนหน้าจอของท่านในไลฟ์ตอนนี้ จะเป็นห้องแชทกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อรับเรื่องร้องเรียนกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนผมมาถึงเรื่องของ ห้องน้ำสาธารณะที่บึงแก่นนคร ปัจจุบันครับ ได้มีการปิดปรับปรุงไป นานแล้ว ประชาชนก็ยังบอกครับว่า คนที่เขามาใช้บริการเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่สะดวกและหลายท่านก็เป็นผู้หญิงนะครับ ท่านประธานครับมาถึงตรงนี้ท่านประธานคงอยากจะรู้แล้วว่ากลุ่มนี้หน้าตาเป็นยังไงกลุ่มนี้เขายังไงรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน พี่น้องครับโทรศัพท์อยู่ในมือเซฟรูปไว้นะครับจบไลฟ์แล้วก็เข้ามาในกลุ่มได้เลย แล้วก็ ขอเชิญนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเขตเทศบาลนครก็ตามนะครับเข้ามาในกลุ่มนี้ ผมพอที่จะช่วยอะไรท่านได้นะครับท่านก็แจ้งมาได้เลยซึ่งขณะเดียวกันที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กับเทศบาลนครขอนแก่นก็ขอส่งเสียงไปถึงผู้เกี่ยวข้องท่านผู้บริหารนะครับได้เข้าไป ดูแลในส่วนของห้องน้ำที่บึงแก่นนครด้วยครับ ท่านประธานครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะช่วงงานวันเด็กเนี่ยเพลงนี้มามาแรงนะครับทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อยฮะ แต่ท่านประธานครับท่านประธานลองมองที่หน้าจอสักนิดสิครับ เขียนว่าอะไรฮะ คนนั่งอย่าใจลอยครับ เพราะคนคอยเนี่ยจะใจขาดครับท่านประธาน ท่านประธานลองดูภาพที่ผมเอาขึ้นสิครับ ก็ภาพเหล่านี้แหละครับที่พี่น้องของผมเขาก็ส่งมาในกลุ่มไลน์เห็นไหมครับพี่น้องกลุ่มไลน์นี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมเซฟรูปแล้วกดเข้ามาเลยนะครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานจะเห็นนะครับว่าในภาพคืออะไรฮะ ห้องน้ำสภาพเป็นแบบนี้ครับ อยู่ไหวเหรอฮะ เทศบาลนครขอนแก่นเมืองสมาร์ทซิตี้มีงบประมาณ ปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท ห้องน้ำเป็นไงฮะท่านประธาน ใครจะไปเชื่อครับ ห้องน้ำ เด็กโรงเรียนประถมสภาพดีกว่านี้ครับ นี่คือห้องน้ำสาธารณะบึงแก่นนคร จุดหัวใจของเมืองขอนแก่น ท่านประธานครับ ขยับจากห้องน้ำบึงแก่นนครมา ที่ตรงนี้ครับ หลายๆท่านมองไม่เข้าใจนะครับ เป็นภาพอะไร ท่านลองสังเกตนะครับ เป็นภาพที่ถ่ายรูปที่อยู่ถ่ายจากจุดที่อยู่ในรถนะครับ ถ่ายออกมาข้างนอก ที่เราเห็นคืออะไรครับ เป็นน้ำประปาที่มันพุ่งขึ้นมาใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้ครับ ผมจะชวนท่านประธานชวนพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ ในไลฟ์ตอนนี้ ช่วยกันคิดช่วยผมทีครับว่าลำโพงกับลำพังเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไง ท่านประธานตอบได้ไหมครับ ท่านประธานอาจจะมีอยู่ในใจนะ ลำโพง ต่างกับลำพังไงฮะ มีใครตอบได้ไหมครับ เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ลำโพงเนี่ย ลำโพงเนี่ยมีน้ำเสียงครับ แต่ว่าลำพังเนี่ยมีน้ำตาฮะ ท่านประธาน ลำพังมีน้ำตาแน่นอนครับ เพราะอะไรฮะ ลำพังมันต้องมีน้ำตาสิครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นของเราครับ ถูกละเลยในส่วนของ น้ำประปา ทุกท่านครับ ที่อยู่ในจอนั่นคือน้ำประปาที่ทะลุขึ้นมานะครับ แต่ไม่ได้ทะลุในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ท่านประธานครับ มีพี่น้องประชาชนของผมเนี่ยเขาก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนี่แหละครับ เขาอยากจะถามไปถึงเทศบาลนครขอนแก่นของเราว่า ปัจจุบันนี้ได้มีการตั้งงบประมาณ ในการขยายน้ำประปาสำหรับประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ที่ยังไม่มีน้ำประปาใช้ไว้หรือไม่ โหท่านประธานครับ เห็นไหมฮะ พอ ชาวบ้านนะครับ พี่น้องประชาชนเขาแจ้งเรามาปุ๊บเนี่ย เขาได้รับการ ตอบรับแบบนี้ก็ดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมเอาโทรโข่งมาด้วยครับท่านประธาน กลัวเสียงไมค์จะดังไม่พอครับ ถึงพี่น้องถึงผู้บริหาร แต่ก็ขอให้มั่นใจครับ วันนี้พร้อมครับ เป็นกระบอกเสียง ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นครับ ท่านประธานครับ น้ำประปาไม่พอครับ ต่อไปนี้ท่านประธานโอ้โหจะร้องว้าวว้าวว้าว วันนี้ฝนตกนะครับ มันครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วครับ มันครึ้มแต่เช้าไม่ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอารมณ์ของพี่น้องของผมในชุมชนสีฐานครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วครับท่านประธาน ท่านประธานครับงึด งึดแห้ง งึดหลายครับท่านประธาน ท่านประธานลองมองที่หน้าจอสิครับพี่น้องประชาชนลองมองที่หน้าจอสิครับ ท่านประธานเห็นอะไรครับ ท่านจะเห็นประตูที่ผู้รับเหมาของเทศบาลนครเขาทำอะไรครับเอาปูนไปปิดไว้ท่านประธานครับพี่น้องประชาชนของผมจะออกจากบ้านยังไง มันงึดไหมครับท่านประธาน เขาทำงานกันแบบนี้แหละครับ ผู้รับเหมาที่มารับงานจากเทศบาลนครขอนแก่นก็เป็นแบบนี้เขาเลยมาร้องเรียนไงครับท่านประธาน จุดนี้อยู่ในชุมชนสีฐาน เทศบาลนครขอนแก่นซอยมีเมืองเก่าจะขอฝากไปถึงท่านผู้บริหาร ฝากถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับ ให้รีบไปดำเนินการดำเนินการโดยด่วนเพราะตอนนี้ชาวบ้านออกจากบ้านไม่ได้ ไม่มั่นใจนะครับทุกวันนี้มีข้าวกินหรือเปล่ามีใครส่งข้าวหรือเปล่าแล้วไม่รู้จะส่งเข้าไปยังไงนะครับ ท่านประธานครับ อธิบายนิดนึงครับซอยนี้เนี่ย เขามีการทำถนนครับยกระดับขึ้นมา ท่านประธานครับที่เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับ กันไม่ให้น้ำฝนไหลเข้าบ้าน แต่เขาลืมไปว่าชาวบ้านออกจากบ้านไม่ได้ ท่านประธาน มันมีแบบนี้มันมีด้วยแหละครับ เชิงวิศวกรรมในประเทศนี้มีที่นี่แหละครับ ชุมชนสีฐานซอยมีเมืองเก่าลองไปดูครับมันงึด งึดแห้งครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ใช้เวลาสภานี้ไม่นานนะฮะ เนื่องในวันแห่งความรักครับท่านประธาน ดอกกุหลาบเนี่ยนะครับ วันนี้ก็เตรียมมามอบให้ท่านประธานเนี่ยสามดอกนะครับเพราะคิดอยู่ว่าดอกเดียวท่านประธานก็คงจะไม่พอ ก็เลยเตรียมมาให้ทั้งสามดอกแต่ท่านประธานครับ ดอกกุหลาบมันเหี่ยวนะ ให้ดอกกุหลาบเนี่ยมันเหี่ยวครับ แต่ให้สะเดาเนี่ยยังได้ไปลวกกินได้นะครับท่านประธานฉะนั้นวันนี้ขอมอบสะเดาให้ท่านประธานไปกินกับน้ำปลาหวานนะครับขอบพระคุณครับ
เรียนเชิญท่านอื่นอีกครับ มีไหม